เออมากับบัว
นี่
หลายๆกว่าคนมัดก่อน
เบิ่งทางลุยกัน เบิ่งน้ำ เบิ่งทางลุยกันผู้ใดสิมา โอ้โห เป็นตุ๊กตา บาโปว่าง ลงน้ำเลยบ่ครับจะขั้นหนึ่ง มาโดนครับ
ไปเจ้า
โอ้จะ เขาปะ
ป้าหน่อย
มีโบปะครับ
บ่ทันใดวะ
ไหนมันใช้ได้หรือเปล่า โอ้นี่ ได้อยู่บาป ตกเล่นจะเข้ากับ ปลาบ่เขาหมดอาทิตย์เลยวะ อาทิตย์เลย ว่านไหนมาบ่ครับ
บ่ได้มา
มานั่งตกเล่นค่า ไม่มีโบเลยบ่
คุณอยู่ตรงหน้าเลย เป็นหน่อย
2 อาทิตย์เลย
เออเปิดเพลงมาเนี่ยนะ กินเรายุ่งเลย มันน้อยหนาเพลงกัน เต้นขึ้นมาแล้วเหรอ เต้นที่หายปล่อยอย่างเงี้ย
โอ้ย ไป แดดเดียว โอ้ มันสิมัน เฮ้ยพอกินหน่อย
เออมาแบบเดียว
โอ้
หลายๆก็คนมัดก่อน
ถ้าบ่ เปลี่ยนวิธีเอาปลาตะเพียนนี่บ่ได้กินนะ เดี๋ยวแล้วเขามาจับเอาไว้ให้มื้อเช้า เจ้าเดียวเนาะ เดียวเอาขึ้น ตีบ่เกิน3ไม้ได้แล้ว ว่าสิมาเอาบานนั่นนะมาบ่ทันมาแต่เช้า เจ้าของขี่รถล่องเลย นี่กับเขาดิ เราต้อง อันนี้นะ กินบ่ไก่กินไก่ อุ้ย <laughs> ว่ามันตำลม ต้องปักข้างหน้าแล้วถึงจะตีไปได้ เอาละมาแล้วครับ พอดี ก้อย
มัน
กำลังมัน ครับ สมีละ ไอโบไม่เข้าเลยนะครับช่วงนี้เงียบกิ๊บเลย เขาอยู่บาเดียวนะบาทั้งตึก เขาอยู่ฝั่งเดียว ฝั่งนี้ก็ได้พุทธ มันสุดก็ได้พุทธโตทั้งโต เงียบกิ๊บเลย อู้น้ำร้อน ปลาลงน้ำซุปพอดี น้ำตื้นน้ำเที่ยงของเขา ร้อนวือๆเลย ไป นี่ครับ วันนี้ก็ ฮ้อนนะครับ บ่าทางหน้า บ่าทางหน้า คัด หนึ่ง สอง สาม วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ บ่อร้างนะ มันคนลงหลายนะครับ แล้วก็ลงอยู่สี่คน บ่ฮู้จักไผเลยเนาะ บ่ฮู้จักเขาเจ้าก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป เทิงเขาเจ้ามีเสียงเพลงนำนะครับ ก็เลยตัดบทไปเป็นบ่ได้ถ่ายคลิปเป็นตอนจบไปเลย <laughs> นี่ ได้ส่ำนี้ละ ก็พอได้อยู่นะครับ เขาเจ้ามาทีหลังก็บ่ปานใด มีหน้าได้โบอยู่ตัวเดียว นอกนั้นมีแต่แบ้เบิดนะครับมื้อนี้ แบ้ล้วนๆ มื้อนี้ บ่มีคนได้โบเลย ต้องรอฝนหยุดนะครับ สักพักหนึ่งอะ ปลาจั่งสิเริ่มเข้าใหม่ นานท่านใดอยากมาก็มาครับ ช่วงนี้ก็แห้งแล้ว ดินแห้งแล้ว แต่ว่าฝนตกก็เละคือเก่า แต่ฝนบ่ตกก็แห้งนะครับ แห้งไวๆ นี่ ฝนตกเมื่อวาน มื้อนี้แห้งแล้ว ไปครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ